ใครที่อยากมีเสื้อผ้าเจ๋งๆ cool ๆใส่ เพียงแค่คุณนั้นเข้าไปที่ กลุ่ม แอล เอส ที Denim มองหารูปหมาและข้างๆเขียนคำว่า แอล เอส ที แล้วหลังจากนั้นน้องๆก็จอยเข้าไปเลย ภายในนั้นเนี่ยมีเสื้อผ้าเจ๋งๆ cool ๆให้เลือกสรรมากมาย แถมราคานั้นก็ย่อมเยาอีกด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยว่าเสื้อผ้าเรามีสไตล์ไหนบ้าง ตัวแรกนะครับก็จะเป็นแนว emo นะ อันนี้ก็เป็นเสื้อวงนะครับผมที่ทางเราได้ออกแบบไว้นะสาย emo เนี่ยหวังว่าจะถูกใจกันนะครับ และตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเสื้อลีนนะครับใครที่ชอบลีนเนี่ยก็น่าจะถูกใจกันแหละสีม่วงสดใสเลย ตัวนี้เป็นแขนยาวด้วยนะ แถมมีสัญลักษณ์สายฟ้าเป็นของแบรนด์เราด้วย เพียงแค่เจ็ดเหรียญเองคุ้มๆ แล้วตัวต่อมานะครับก็เป็นเสื้อ Emperor นะครับเป็นสูทขาวแนวแก๊งนะครับข้างหลังมีรูปสัญลักษณ์หมาป่า โอ้โคตรเท่ และตัวต่อมานะครับก็จะเป็นเสื้อ แอล เอส ที Art Shadow Blood Moon นะครับ จะเป็นแนวการผสมผสานนะ เอารูปโน้นรูปนี้มาแปะนะครับ ก็จะมีทูพาโนวาน่าเมทัลลิก้าคิสตี้แล้วก็วันพีซแบบริกแล้วก็โกคูนะครับ ที่ผสมกันอยู่ข้างใน ก็ลองไปนั่งดูนะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง แล้วต่อมานะครับเป็นเสื้อลายทูพาร์คนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะเขียนว่าชักไรนะครับ ก็จะเป็นลายสักของทูพาร์คเขานะ นี่แล้วก็มีลายสายฟ้าผสม ตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเอ่อคิสตี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแขนสั้นนะ ตัวเสื้อเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็ตรงแขนเนี่ยจะเป็นสีขาวนะ ส่วนตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นเสื้อนอนนะครับ เป็นลายกัญชานะครับ จะเป็นปุ้นปุ้นปั้นปั้นตาเยิ้มๆหน่อยนะครับ ใครสายปั้นก็มาจับจองได้นะครับ และตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นลายนารูโตะนะครับ นี่เป็นสีดำนะ เออ น่าแสนอุตสาหปะน่าใช่แหละ แล้วตัวนี้นะครับก็จะเป็นคิสตี้แบ็คพิงนะครับผม ก็เป็นแขนนะที่เป็นสีดำลายคิตตี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นสีชมพู ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นจากเรื่องนารูโตะเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นตัวอิทาชินะครับแสนอุตสาเนี่ยแหละ และตัวนี้เนี่ยเป็น Limited Edition นะครับ คิดว่าขายได้ ยี่สิบ ตัวเนี่ยก็จะปิดการขายนะครับ ใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็ต้องรีบมาจับจองกันแล้วนะครับ ก่อนที่จะกลายเป็นของ rare ประจำแบรนด์นะ เพียงแค่ ยี่สิบ ตัวเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยสวยมากด้วย ข้างหลังเป็นเนตรวงแหวนนะครับ ย้ำนะครับว่า Limited Edition นะครับ และตัวต่อไปเนี่ยก็เป็นเสื้อสูทแนวแก๊งเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Black Alone Wolf นะครับ เป็นเสื้อสีดำนะ เสื้อสูทสีดำแล้วก็ข้างหลังเป็นลายหมาป่าเขียนว่า Alone นะครับ แล้วก็มีแถบคาดสีแดงด้วย เป็นไง ตัดทำให้ดุดันเข้าไปอีกนะครับ ก็รีวิวไปหมดทุกตัวแล้วนะครับ ใครที่ชอบตัวไหนเนี่ยก็เข้ามาดูกันได้นะครับ ที่กลุ่ม แอล เอส ที Denim นะครับผม อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนพี่กันด้วยนะครับ ราคาเนี่ยก็ไม่แพงเลย มีให้เลือกมากมายนะครับ และเร็วๆนี้เนี่ยจะปล่อยแบบไหนอีกก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกลุ่มกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ